ทุกคนรู้ไหมครับ นักการเมืองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเลวทุกคนหรอกนะ แต่ว่าตำแหน่งเนี่ยมันดันเหมือนแมลงวันครับ เหมือนหลุมดำที่คอยดูดคนชั่วเข้ามาทำงาน จริงๆนักการเมืองหลายคนก็หวังดีแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือพอมันหวังดีปุ๊บเนี่ย ผลลัพธ์มันเลยออกมาแบบหวังเหี้ยซะงั้น เพราะอำนาจการเมืองเนี่ยมันใหญ่จริงๆครับ ควบคุมสงครามได้ คุมเศรษฐกิจได้ คุมอนาคตของเราได้ พูดง่ายๆมันคือแก๊งคุมกะลาหัวแห่งชาติ แล้วพวกเราก็ดันอยากปลอดภัยไง ก็เลยมอบอำนาจให้เขาหมดไปเต็มๆ ประมาณว่าพี่ครับ ฝากชีวิตไว้กับพี่ด้วยนะ คุมอำนาจได้เต็มที่เลยครับ ผมขอนั่งเล่นมือถือเล่นเกมต่อไปแล้วกัน และอำนาจเนี่ยเวลาคนได้ไปเนี่ยมันติดใจครับ รัฐบาลเนี่ยเหมือนเด็กเล่นเกมออนไลน์ครับ เขาเติมเงินทีละนิดทีละหน่อย สุดท้ายกลายเป็นว่า เขาเวลตันก่อนเราอีก max level กว่าประชาชนอีกนะ แล้วพวกเราเนี่ยก็ยังโดนหลอกให้เถียงกันนะ มึงเป็นสลิ่มเหรอ มึงเป็นสามกีบเหรอ คืองงนะ บางทีไม่ซ้ายไม่ขวาก็โดนด่าเป็นพวกเพิกเฉย เป็น ignorant แต่ตลกสุดคืออะไรรู้ไหมฮะ นักการเมืองสองฝั่งที่เราด่ากันอยู่เนี่ย เบื้องหลังบางทีเขานั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่นะ บางทีเราเถียงกันไฟแลบเลย สุดท้ายเขานั่งกินข้าวหมูกระทะด้วยกันอยู่ ซ้ายกับขวาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็แค่ละครน้ำเน่าครับ เป็นเวทีที่เขาตบตีด่ากันเละ แต่หลังเวทีเนี่ยเขาหยิบช้อนตักน้ำจิ้มซีฟู้ดให้กันอยู่นะ แล้วประชาชนเนี่ยที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยบอกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนถูกไหม เอาจริงนะประชาชนนี่ไม่ต่างอะไรจาก monster กระจิตกระจอยนะครับ เวลาเราเล่นเกมไปตี monster ใช่ไหมเราก็เป็นแค่ monster กระจอกกระจอกตัวหนึ่ง เป็นเลเวลหนึ่ง แต่ในเกมการเมืองเนี่ยตัวบอสจริงๆอ่ะคืออำนาจเก่ากับทุนผูกขาดครับ สองกลุ่มเนี้ยมันเหมือนบอสใหญ่นี่ใน map นะเคยว่า boss map ถ้าใครเคยเล่นเกม Ragnarok นี่คือ last boss เลย ส่วนนักการเมืองก็เป็นแค่ตัวละครรับจ้างครับ ไปวิ่ง quest ส่งของให้พวกเขา ส่วนเบื้องหลังที่แท้จริงเนี่ยก็คือกลุ่มนี่แหละ ทุนผูกขาดกับอำนาจเก่า สุดท้ายคำถามคือทำไมคนเก่งคนดีถึงไม่เคยขึ้นไปมีอำนาจ จริงๆคำตอบมันก็ง่ายมากเลย เพราะเกมนี้เนี่ยระบบมันล็อกไว้ละ character ดีๆห้ามผ่านเข้ามา สรุปเลยนะครับ การเมืองไทยก็เหมือนเกมตู้ในห้างเนี่ยแหละ คนเล่นเสียเหรียญ แต่เจ้าของตู้แม่งรวยขึ้นทุกวัน แล้วเรายังคิดกันอยู่อีกเหรอว่าประชาชนเนี่ยมีอำนาจสูงสุด ทุกวันนี้คนบ่นว่าประเทศเราเป็นทุนนิยม แต่เอาจริงเหรอครับ ทุนนิยมอะไร ไม่มีทุนต่างหาก มีแต่หนี้บัตรเครดิต ถ้ามันเป็นทุนนิยมจริงนะ เราต้องซื้อบ้านได้สิ ไม่ใช่ต้องเช่าไปจนวันตาย กลายเป็น renting generation Generation แห่งการเช่า เช่าหมดทุกอย่างฮะ เช่าบ้าน เช่ารถ เช่ากระเป๋าแบรนด์เนม เหลืออย่างเดียวที่ไม่ต้องเช่าคือความจน จริงๆมันไม่ใช่ทุนนิยมแท้หรอก มันคือสังคมนิยมปลอมตัวมาในคราบทุนนิยมเสรี คือเหมือนผัวบอกเมียว่าที่รักเราไปฟิตเนสมานะ ที่ไหนได้ไปกินหมูกระทะ แล้วปัญหามันอยู่ตรงที่เงินครับ เงินเนี่ยมันไม่เคยเป็นกลาง ถ้าเงินเป็นกลางจริงเวลาผมจ่ายค่าเหล้า ค่าเบียร์ มันต้องไม่ขึ้นดอกเบี้ย แต่ความจริงคือเงินเนี่ยคือเครื่องมือกดหัวประชาชนดีๆนี่เอง วันนี้รัฐบาลควบคุมเงินไว้หมด ระบบนี้มันไม่แฟร์เลย คนจนก็จนลง คนรวยก็รวยขึ้น ระบบนี้มันไม่แฟร์ครับ คือพวกเราทำงานหนักกันทั้งชีวิต แต่ว่าจ่ายดอกเบี้ยให้เสี่ยที่นั่งจิบน้ำชา ทีนี้บางคนบอกว่าสังคมนิยมเนี่ยก็ทำเพื่อความเท่าเทียมนะ มันก็ฟังดูดีนะครับ แต่พอทำจริงกลายเป็นเท่าเทียมในความจน คือไม่ได้ลืมตาอ้าปาก แต่ถ้าเราลองกลับมามองฝั่งทุนนิยมเสรีแบบแท้จริงบ้าง อย่างน้อยมันก็แฟร์หน่อย ใครทำงานใครแข่งขัน เจ๋งจริงก็รอด ใครอู้งานก็ตกรถไฟไปเลย เพราะราคาตลาดเนี่ยมันคือระบบ feedback ครับ ง่ายๆคือ เหมือนเวลาถามว่าที่รักเราสวยไหม ถ้าเราเงียบก็เท่ากับว่า feedback ชัดมากถูกไหมฮะ นั่นครับ ก็คือทุนนิยมเสรี มันเป็นทุนนิยมที่จริงที่สุดตรงตามกฎตามธรรมชาติ สุดท้ายแล้ววิธีแก้คืออะไรครับ เราต้องดึงอำนาจออกจากรัฐบาลให้ได้ หมายถึงอำนาจเงินนะนะ ให้เงินมันเสรี ใครอยากใช้ก็ใช้ไม่เลือกหน้า ถึงตอนนั้นเลยครับ การแข่งขันจะเกิด แล้วเราจะได้เห็นสังคมที่มันแฟร์ขึ้น ใครขยันคนนั้นก็รอด ใครไม่ทำอะไรเลย คนนั้นก็จะต้องตายไป มันเป็นกฎตามธรรมชาติครับ เพราะอย่าลืมว่าสหภาพโซเวียตก็ยังล้มจริงๆแล้วเขาสร้างขึ้นมาให้สังคมเท่าเทียมกันและห้ามแข่งขันกัน สังคมไหนไม่มีการแข่งขัน สังคมนั้นมันจะเน่าเฟะไปเรื่อยๆครับ เราแข่งขันกันในระบบที่ยุติธรรม ด้วยความแฟร์ที่ว่าใครทำมากได้มาก ใครทำน้อยได้น้อย